นี่คือสงครามระหว่างคนกับเชื้อโรค ยิ่งนานวันคนจะแพ้ และแพ้อย่างราบคาบ ท่านต้องปิดทุกอย่าง ที่เหลือไว้ คือจำเป็นจริงๆ เช่นสาธารณสุข โรงพยาบาล ไฟฟ้า น้ำ อินเทอร์เน็ต และสิ่งที่จะให้คนมีชีวิตอยู่ได้ นอกนั้นปิดให้หมด ไม่ต้องมีช่วงเวลา ปิดทุกอย่างให้หมดใน สิบสี่ วัน จุดอ่อนของไวรัสก็แค่ สิบสี่ วัน แต่ท่านต้องประกาศก่อน ให้คนกักตุนอาหารเพียงพอต่อครอบครัวของเขา ใครไม่มีท่านต้องทำสายด่วน ทำจุดบริการจังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน และชุมชน ให้เข้าถึงและบริการให้เต็มที่ ปิดทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะสายเกินไป อาจจะมีคนว่าผมบ้าทำได้หรือ แต่ถ้าทุกวันนี้นะครับ คนเดือดร้อน แล้วเมื่อไหร่จะจบ ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้น มันไม่มีวันจบ เหมือนอย่างต่างประเทศที่เราเห็น เมืองไทยทำให้เป็นต้นแบบเลยครับ จบม้วนเดียว